สวัสดีชาวราศีกรกฎพบกับอาจารย์ส้มมะกับส้มมะพยากรณ์ดวงรายเดือนธันวาคมดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบราศีกรกฎดูได้ลัคนากรกฎดูได้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น1คำถาม39บาทโทรคุย20นาทีเริ่มต้น299บาท คลิปนี้เป็นไกด์ไลน์ไม่ใช่ดวงส่วนตัวแต่เป็นดวงโดยรวมพิจารณาด้วยวิจารณญาณนะจ๊ะ อาจารย์เห็นแล้วเครียดนะเห็นไพ่เราเครียดอ่ะอึดอัดเรื่องอะไรราศีกรกฎ อึดอัดใจดิ้นไม่หลุดกับปัญหามืดแปดด้านพูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้ถูกจับจ้องถูกจับผิดถูกเพ่งเล็งมีเงื่อนไขมีข้อแม้อะไรใดๆทำอะไรได้ไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างยืนงงเป็นไก่ตาแตกมืดไปหมดแปดด้าน เบื่อหน่ายท้อเซ็งไม่มีความสุขกับชีวิตบางคนเป็นซึมเศร้านะบางคนเป็นซึมเศร้านะภาษาบ้านอาจารย์เรียกว่าหมดอาลัยตายอยากไม่รู้ว่าความสุขคืออะไรไม่รู้ว่าชีวิตต้องการอะไรจะทำอะไรก็ไม่ได้ติดเงื่อนไขทุกสิ่งทุกอย่างมีเงื่อนไขมีกฎกติกาไปหมด สับสนกังวลวิตกฟุ้งซ่านเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกจัดลำดับความคิดของตัวเองไม่ได้มันตื้อมันมุนเมินมนแบบโอ้โห ทุกอย่างอยู่ในหัวหัวจะระเบิด กายก็ย่ำแย่ใจก็ย่ำแย่เอายังไงกันดีอย่าสร้างเงื่อนไขสิถ้าถามอาจารย์นะสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่อาจารย์ก็จะบอกว่า อย่าสร้างเงื่อนไขให้กับชีวิตได้ไหมข้อแม้ของคุณคืออะไรเงื่อนไขของคุณคืออะไรอยากเปลี่ยนงานนะแต่ อยากเปลี่ยนแฟนนะแต่ ถ้าชีวิตมีแต่คำว่าแต่มันก็จะมีแต่ข้อแม้มันก็มีแต่เงื่อนไขอะ หรือบางครั้งเราจริงจังกับชีวิตมากไปเปล่า บางครั้งอะเส้นผมบังภูเขานะปัญหาทุกอย่างมีทางออกแล้วทางออกคือง่ายง่ายแต่คุณกลับมองข้ามไปลองชิลๆดูไหมลองสบายๆดูไหมเอากระดาษ A4 ขึ้นมาจดนะใครฟังคลิปนี้แล้วอะ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้มีอะไรมั่งเขียนไปเลย10อย่าง100อย่างเขียนไปให้หมด แล้วลองมาใส่หมายเลขดูสิ่งที่ต้องทำคืออะไร จัดลำดับความสำคัญให้ถูกดังนั้นเรื่องงาน ปริมาณงานเยอะความรับผิดชอบสูงจัดตารางเวลาให้ดีเอาที่จำเป็นก่อนหรือบางครั้งคนบางคนบอกว่าอาจารย์หนูไม่อยู่แล้วหนูไม่อยากอยู่แล้วงานไม่ดีไม่มีความสุขเลยงานก็เยอะเงินเดือนก็น้อยหนูถูกจับจ้องถูกจับผิดหนูถูกเพ่งเล็งหนูอึดอัดมาก ไม่เป็นไร แล้วอยู่ทำไมล่ะ คำถามคือเราอยู่ทำไม ถ้ามันไม่ก้าวหน้ามันไม่ดีอคติกับที่ทำงานแล้วงานก็ไม่ได้ ตอบโจทย์อะ ลาออกค่ะ ถึงเวลาต้องหางานใหม่ บางคนมีตัวช่วยนะ มีตัวช่วยเข้ามาได้รับโอกาสดีๆ แต่มีตัวเลือกต้องเลือก เลือกเอาดีๆกันแล้วกัน ค่อยๆพิจารณา ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ไหว ถึงเวลาต้องบายบายแล้วนะ อย่ามัวแต่บ่นว่าไม่มีความสุข ทุกข์เบื่อหน่าย หยุด หยุดบ่น แล้วก็เลือกทางเดินชีวิตได้แล้วจ้า ความรักก็เหมือนกัน อยู่แล้วไม่มีความสุขอยู่ทำไมอะ คบกันไปเห็นขี้หน้าก็เบื่อแล้วว่า โอ๊ยเหม็นขี้หน้าอยากอ้วกอะ พฤติกรรมเดิมๆ สันดานเดิมๆ นิสัยเดิมๆ ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ตามนั้นค่ะ บางคนแฟนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา อยู่ไหน ทำอะไร ยังไง จับผิดอยู่ตลอดเวลา จนตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข แล้วคุณอึดอัด คุณไม่ได้ต้องการอะไรแบบนี้ บางคนแฟนก็ไม่สนใจเลย ไม่ใส่ใจเลย มีข้อแม้ตลอด จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อ้างตลอด ไม่มีเวลาให้เราเลย มีก็เหมือนไม่มี เพราะฉะนั้นไม่มีดีกว่าสบายใจ สำหรับบางคู่ที่กำลังตัดสินใจจะเลิกนะ เลิกได้เลย ไม่ต้องงง ไม่ต้องสับสน แต่สำหรับบางคนที่กำลังนอกใจหรือกำลังจะมีชู้เนี่ย แรกรักเร่าร้อน ใหม่ๆอะไรก็ดี อันนี้ไม่ใช่เฉพาะคนที่มีคู่ แต่อาจารย์จะเตือนไปถึงคนที่โสด เพราะว่าใหม่ๆอะไรก็ดี ขี้ใหม่หมาหอม แต่ดูดีๆ ไพ่ภาพลวงตาขึ้น ดูดีๆ ทองแท้หรือทองชุบ ถ้าทองแท้มันจะไม่ลอก แต่ถ้าทองชุบคบกันไปสักระยะหนึ่งมันจะออกลาย สันดานมันจะเริ่มออก ดูดีๆ เดี๋ยวจะหนีเสือปะจระเข้ คนโสดเลือกได้นะ แต่ไม่ต้องว่าเลือกแบบโอ้โห ถึงขั้นว่าเป๊ะ คุณสมบัตินั่งเช็คทีละข้อ อันนั้นก็ไม่เอา ขอแค่เป็นผู้ให้ที่ดี เป็นผู้รับที่ดี แล้วก็ไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น อยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นสุขใจ แค่นั้นก็โอเคแล้ว ถ้าไม่ปิดกั้นตัวเองนะ ส่วนเรื่องของการเงิน มีโอกาสเป็นหนี้ อาจารย์จะบอกนะ ถ้าเป็นหนี้ของตัวเอง โอเค อาจารย์สนับสนุน แต่คุณเองก็ต้องจัดลำดับความสำคัญทางการเงินให้ดีๆนะ การแบ่งสรรปันส่วน การใช้เงินอย่างมีเหตุมีผล โอเคได้ เพราะบางคนมีแผนจะซื้อรถซื้อบ้าน บางคนยื่นกู้อะไรบางอย่างอยู่ อาจารย์บอกเลยนะว่าได้ แต่คุณต้องมาจัดสรรนะ ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายต่อเดือนมีอะไรบ้าง ไม่งั้นเนี่ย เป็นหนี้ระยะยาวคุณเครียดนะ ประสาทกินได้เลยนะ ถ้ายังไม่พร้อมจะเป็นหนี้เอาไว้ก่อน กับอีกกรณีหนึ่ง ไม่ต้องหน้าใหญ่ใจโตนะจ๊ะ บอกเลย เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย งกได้ก็งก ประหยัดได้ก็ประหยัด มีคนมาขอความช่วยเหลือเห็นไหม ยกมือไหว้ช่วยหน่อยสงสารหน่อย ขอยืมเงินหน่อย เดือดร้อนจริงๆเนี่ย เมตตาคนอื่นได้ ช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การเซ็นค้ำประกัน อย่านะ เตือนเลยนะ อย่านะ เห็นไหม มันเหนื่อยนะ อยู่ดีๆ หาเหาใส่หัว หาเรื่องใส่ตัวอาจารย์ไม่แนะนำนะ ถือว่าเตือนกัน ทำบุญด้วยแสงสว่าง อะไรที่มันมืดแปดด้าน อะไรที่มันคิดไม่ออกบอกไม่ถูกงงไปหมด สับสนไปหมดจะเลือกอะไร แสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าไฟถวายหลอดไฟทำบุญกับคนตาบอดได้ทุกกรณี สุขภาพช่วงนี้เหนื่อยใจมาก ท้อมาก บางคนรู้สึกว่าอยากตายก็มีนะ หยุดแล้วตั้งสติ เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ ไม่ท้อ ไม่เบื่อ ไม่เซ็ง มีกำลังใจกับการใช้ชีวิต แล้วช่วงเนี้ยนอนให้หลับ พักผ่อนให้เพียงพอ บางคนฝันร้าย ฝันเป็นตุเป็นตะบ้าบอคอแตก รวมไปถึงช่วงเนี้ยจะเห็นภาพหลอนนะ บางคนเห็นภาพกลางวัน ฝันกลางวัน ฝันแปลกๆ เห็นภาพหลอน เห็นภาพลวงตานะ แล้วก็สีมงคลช่วงนี้คือสีแดงนะ สีแดง สีมงคล สีไม่เป็นมงคลคือสีเหลืองและสีน้ำเงิน เลขมงคลคือเลข 4 และเลข 6 เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลข 8 และเลข 9 ไม่สบายใจสนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ